ม
สวยน้อยกว่าแม่นุ่นนะจ๊ะบอกเลยว่าตอนนี้แม่กำลังแบบสวยมาก
ซ้อมมาแล้วนะครับ
ใช่ไหมขอบคุณมากค่ะพี่ปุ้ย
ปรปเก้าไม่หรอเป็นหมอ
แต่ก็ยังรับเหมือนเดิมใช่ไหมซอกลับมาเลย
ถ้าเหมือนเดิมยังจีบอยู่มาเสริมทัพ
ตอนนี้
ช่วยกัน
ตอนนี้คุณแม่ผอมลงมากเลย
ใช่ไหมค
นานใช่ไหม
ค่ะ
ะ
<chuckles>
ใช่ไหมคะก็บอกแล้วเนี่ย
เราผอมลงเยอะมาก หุ่นดีมาก
ต้องกินตามสูตรเนี่ยต้องบอกเนี่ย
อยากผอมบ้างอ่ะ
อยากจอยคือแม่
<chuckles>
ป้าเจ้าของเอาจอยมั้งเลยแม่
ว่าแต่ว่าซอสผอมลงไวกว่าหนูนะคะ
ซอก็มีวิธี
มี
ใช่
อยาก
สูตร
ค่ะ
กินอย่างเดียวแล้วว่ะบ่ต้องกินอดแล้วว่ะ
ใช่ แล้วซอบอกว่าของแม่กินทุเรียนได้ด้วยนี่
ใช่
เอาละ
จริง
ถามเป็นการส่วน
จริง
แต่หนูนี่
ตัว
อืม
ย่างกายกับทองพุทโธพุทโธกินกับอะไรเลย
พุทโธ
กินได้แต่แบบอกไก่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะกินอกไก่กินโยเกิร์ตอย่างเงี้ยไม่กินน้ำตาลกินกาแฟดำอย่างเงี้ยมันทรมานตัวเองมากเลยนะ
อันนี้ก็กินได้ทุกอย่างเด้
ว้า
ทุเรียนเป็นลูกๆก็กินได้
ได้ครับพี่น้องผู้ใดอยากนั่นตั้งสองด้วยครับ
เฮ้ ยเมื่อวานก็กินไปจะคู่หล่ะบักหลายคู่เลยถามยายไล่ที่ล่ะ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้หนูเห็นแม่แบบกินบักลายหนึ่งถ้วยหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ โอ้ ยกินกันเนี่ยนั่น
จานบักไง
กินกันกับยายไลเนี่ยนั่น
อ่าขอขอฟังจากปากซอยอีกรอบนะครับคือเต็มๆจริงๆแล้วมันก็เต็มแล้วใช่ไหมครับแต่ก็ยังรับอีกใช่ไหมครับฟังนะพี่น้อง
กับพระเอกวัด ใช่รับมาอีกเลยมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อ่า
ยังรับอยู่เลยอะค่ะ
อืม
อืม
จะได้
นะอย่างนะ
นางรุ่นนี้ <chuckles> นางรุ่น
นั่นนู่นนี่ค่ะ
ลุนนีอันนี้มาลุน
นี้
ไง
มารุ่น
ไงก็นักเอกมาอีกบอกเลย
อันนี้มาลุน
อย่างที่บอกนะคะซอบอกว่ามาสมทบได้เรื่อยๆ
มาบอกมาเลยจ้ะ
มาอีก
เพราะ
อืม
เลย
ว่าเราต้องการเป็น
เลย
เยอะเยอะ
เยอะ
จำนวนเยอะมาก
อีก
หลายบอ
เหมือนว่า
แล้ววงสองเขาตอนนี้ก็ถือว่าหลายบอล
แดนเซอร์
ต้องการทั้งวงหนึ่งวง
มาเกอร์
นี่นี่ก็เยอะแล้วแต่ว่าก็มา
สองเลยนะครับ
นี่ครับพี่น้อง
อีก
เราอยากได้เยอะๆแบบอลังการเนี่ย
ยังรับอีก
ต่างประเทศก็เอาใช่ไหมครับ
อ่า
เห็นว่าต่างประเทศตอนประชุมเมื่อวาน
อะไรนะ ข้างพี่น้องฝั่งซ้ายก็มาได้อะค่ะ
อืม
ก็คุยกันรายละเอียดเนาะส่วนนั้น
ฝั่ง
ใช่ใช่ใช่
เนาะค่อยคุยกันเนาะตอนนั้นค่อยคุย
นครพนม
เดี๋ยวรายละเอียดเราก็มามาคุยกันอีก
กันเอาไม้พร้อมครับ
เราไม่มีงานยกนะนี่
มามีงานยก
อืม
ไม่มีงานยกนะ
มาดิ
มีแต่คนยก
ครับฟังนะครับฟังนะครับ
วงเราไม่มีงานยกนะครับ มากัน
อืม
ฟังเด้อฟังเด้อ
เยอะๆนะ
นี
บอกได้เลยพี่น้องมีวงสอง
ดูแล้วนะค
่
ยกไม่มีจริงๆไม่มีครับ
ะ
มีงาน
อืม
นี่พยานลูกน้องมาหน่อยผมบอกเลยครับ
ยก
แม่นแม่นแม่น
และอย่างก็ต้องขอบคุณซอสนะครับวันนี้ให้ถ้วยชามเนาะนนท์นำมาแจกของใช้ผู้บางส่วนบางคนบอกว่าบางคนบอกว่าโอ้ยมาหอยไปแล้วคือเลยพี่น้องมาต้องห่วงนี่แหละคนนี้แหละครับที่อยู่เบื้องหลัง
อืม
ครับผม
ไงกับแม่พญายครับคือคนนี้แหละ
ไงก็แม่พญา นางเอก
เอก
อืม
สงสัยตาลูกๆกันเล่นละค่ะ
มิว
อืม
เคยเห็นซอใส่ชุดเพชรหรือยัง
ยังค่ะ
เคยชุดสีฟ้าหรือเปล่า
แต่ก่อนโอ้แต่ก่อนพูนหลาย
จริงเหรอ
อุ้ย
ปีแล้วจริง
คะ
แต่ตอนนั้นก็ท้องนะ
ครับใช่ครับ
ตอนตอนนั้นมี
ใส่ชุดสีฟ้า
YouTube หรือยังคะหรือว่า
ยัง
ไม่ไม่ตอนนั้นท้องลำแพน
มา ลำแพนจ้ะ
อ๋อลำแพนหนูเอฟซี
ไวรัลเลยแหละ
ลำแพนนะ
ไวรัลเลยแหละบอกได้เลย
เอฟซีลำแพนลำแพนตาหักแพง
แล้วเต้นดุกดิกมาดิ
แมนค่ะแต่ว่าหนูว่าลำแพนคือสอไหมคะลำแพนเหมือนซอว่า
กับลูกแม่แม่กับสุขภาพคือไผ
ลูกแม่เนาะ
แต่แต่ลำเพลินจะเหมือนย่าไหม
เออ เอาไปหลานคุณย่านะ
น่ารักคุณย่า
<chuckles>
ยูทูบเหมือนใคร
เหมือนทั้งสอง
<laughs>
เหมือนพ่อการ
เหรอ
สอง
มาทุกวันนะเนี่ย
นะคะก็มาดูลูกๆนะคะ
มาตลอด
มาดูลูกๆซ้อม
กำลังใจ มาได้เลยนะครับ ใครมีโอกาสเข้ามาได้เลยไม่ต้องห่วง
ลูกเลเซอร์นะ มันอย่างนี้
ฮึ มีเลยสองอย่างเธอกับฉัน นี่ไงแดนใหม่เนี่ย เนี่ย แดนหญิง สิให้ขึ้นสลิงเลยปีนี้นะ ปีนี้สิให้ขึ้นสลิงใส่ปีกพร้อม <chuckles> ครับผม มาเบิ่งบรรยากาศการซ้อมของวงสองนะครับผม ตอนนี้ อะไรครับ
ซ้อมหนักอีหลีเนาะซ้อมกี่เดือนแล้ว
อ๋อก็ <chuckles> ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็บ่ถึงหนักนะครับผม ก็เหมือนเราปู เบสิก แล้วก็ท่าพื้นฐานครับผม ให้กับ อ่า นี่ล่ะ
ทีมทีมแดนเนาะ
<chuckles> แม่นครับ
ก็คือแบบซ้อมดึกบ่ค่ะ
ไม่ดึกครับ ส่วนมากเราจะนัดมา สิบโมงถึงเที่ยง แล้วเราก็ปล่อยไปกินข้าว แล้วก็นัดมาประมาณบ่ายโมงอันนี้ สิบ่ทันดึก เพราะว่าถ้าครูชาติ ครูชาติเขาจะนัดเป็นเวลา ครูชาติเขาจะนัด เก้าโมงทุกวันครับผม แต่บ่รู้ว่าสิแล้วจักโมงเดะ
อืม
มัน มันขึ้นอยู่กับเพลง แล้วก็ขึ้นอยู่กับความ ความเป๊ะ <chuckles>
ค่ะ สุดยอดเลยเนาะ
<chuckles>
ก็คือแบบปีนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์มีมาเสริมทัพ
แม่นครับ ศิลปินหลายหลายเดะ นางเอกบ่ทันเปิดตัวก็มีอะ
พระเอกเปิดตัวแล้วบอก
<chuckles> พระเอกเปิดตัวแล้ว
ใครเนาะ
ผมนี่ล่ะ <laughs> เว้าไปอีกล่ะ เดี๋ยวอีกจักสามสี่ปีสิเป็นพระเอกอยู่ครับ <chuckles> ปีนี้ก็เรียนรู้ไปเบิ่งซะก่อนว่าเขาเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้แหม
ก็สุดยอดอยู่เด้เอก
ขอบคุณครับ <chuckles>
ปีสองแล้ว New Gen
แม่นครับ
เพิ่นบอกว่า New Gen ว่าซั่น
แม่น New Gen ครับ ออดิชันเข้ามา นี่ผ่านการออดิชันมานะครับ <chuckles>
ลำร้องลำเรื่องแต่ก่อนอิหยังได้
โอ้ย ได้รำสิบเก้าพยางค์ครับตอนนี้ <chuckles> แต่สิเป็นพวกรำ รำผู้ไท รำตังหวายจั่งซี้ก็สิได้อยู่ ได้เป็นกลอนเดะครับ บ่ได้เบิด บ่ได้หลายเดะ มีกลอนนิดหนึ่งครับผม
ก็คือแบบว่าเพิ่งเข้ามา
แม่นครับ
เพราะว่าหลังจากปิดวงแล้วก็กลับบ้าน
มีอะไรจะบอก
อา
แม่หวานบอกเดี๋ยวบทบทให้มาเดี๋ยวจะให้ซอพูดเอง
สิให้เป็นนางเอกติ
บอซอว่านแม่หวานบอกแม่หวานบอก
ว่า
ถ้าถามบอมี่ตอนแรกเราขึ้นต้องแดนเซอร์บ่เราเสียแม่หวานซอจะขึ้นเต้นเองเลย
<chuckles>
อันนี้แม่หวานพูดเองไม่ซอพูดเอง
<laughs> นึกว่าอิหยัง <chuckles> สิให้ซ้อขึ้นเต้นว่าซั้น <laughs> ผู้ใดล่ะสิจ่ายค่าตัว <chuckles> ซ้อก็ได้ทิปหลายกว่าหมู่แล้วเว้ยเดี๋ยวนี้ อืม
แต่ก็คือแบบ แน่นเฮาเนาะ
เดี๋ยวจะมาสิ้นเดือน สิ้นเดือนเขาจะมาอีกครับ ผู้ลางคนติดงานอยู่ ผู้ลางคนต้องปิดวิก ทำงานปิดวิกต้องสิ้นเดือนแล้วเขาจึงลาออกจั่งซี้แหม เขาจั่งสิได้เงินเดือน เขาก็ต้องท่าสิ้นเดือน ก็มื้ออื่นก็สิ้นเดือนพอดีครับ วันที่หนึ่งก็จะมีมาเพิ่ม มันสิติดลิขสิทธิ์บ่นี่มีเพลง เตรียมตัวเลยบ่ ย่างไปเลยเดะครับ นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นครึ้มครึ้ม ครึ้มครึ้มคือฝนสิตก แต่ว่าตกลงมาแล้วนะครับรอบหนึ่งนี่เบิ่งน้ำ วีโดมของเราก็ยังครึกครื้นนะครับ <chuckles> หนีลิขสิทธิ์เพลงก่อนเด้อ
ว่าดังๆลูกว่าดังๆ
<laughs> นี่ครับก็สิประมาณนี้ล่ะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่คือเก่าครับผมสคริปต์เดิม กดให้กำลังใจหลายๆเด้อครับผมฝากกดไลก์นะครับ ผมเข้าไปเบิ่งยอดวิวทุกห้านาทีนะครับผมเข้าไปเบิ่งดู๋ดู๋ตื่นเต้นกับคลิปมื้อนี้ที่ผมลงข่าวครูปอนะครับ โอ้ คนเบิ่ง คนเบิ่งแบบหลายแล้วแบบว่าเป็นคลิปที่ผมเหมือนยกประเด็นมาแล้วผมนั่งพูดอยู่ห้องจั่งซี้มันเป็นเหมือนแบบว่าเปิดอีกช่องทางหนึ่งที่แบบว่าเหมือนค้นพบตัวเองจั่งซี้แหมครับ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนเว้า เว้าดู๋เว้าเก่งอยู่หั้นล่ะ ก็เลยเบิ่งแบบเห็นพี่ป๋อมแป๋ม พี่หมิว พี่ฮอดดี้เป็นตัวอย่างจั่งซี้ก็ลอย ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งครับผม ก็คลิปก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ถ้าฮอดพันวิว ก็ถือ ก็ฮอดอยู่ครับผม ครับผมก็ฝากติดตามฝากเบิ่งแหน่เด้อครับ